น้องเขตก็มีงานรายการ โอ้ย ขอบคุณสำหรับหมีค่ะ เห็นหมีอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ต้องยอม <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยนี่ค่ะ นักร้องนำโชค เพิ่นขอคิวน้องมา แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดค่ะ มันไม่มีการอัดรายการ เฮาก็เลยแบบบ่ได้เลย อุ้ย กุหลาบ อุ้ย กุหลาบ เห็นกุหลาบนำ <laughs> ตื่นเต้นเห็นกุหลาบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าสิได้ทู่ของว่าเซ็นเอกสารซื่อๆ เด้นี่ค่ะ แล้วเพิ่นแอดพิมพ์แล้วเห็น FC แล้ว โอ้ ม่วนดีเว้ย ม่วนดีก็เลยมานะทุกคนเนาะ ม่วนขนาดเลย อุ้ย ได้ขนมอีกแล้ว พี่อ้อยใจดีกับหนูจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย เนี่ยพี่อ้อยโอนตังมาให้พวกหนูทำบุญด้วย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะเป็นสะพานบุญให้นะคะ อุ้ย ได้เฟรนช์ฟรายอีก อุ้ย ทุกคน เก็บไว้ ทุกคนเก็บของขวัญไว้ มอบให้สองหล่า ของเฮานี่แค่มาเบิ่งเฮา เฮาก็ดีใจแล้วเด้อค่ะ เอาไว้ให้สองหล่า เอาไว้ให้สองหล่าก็ได้ค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่แบบว่าส่งมาให้พวกหนูเนาะ คิดถึงมากเลยค่ะ แอดคิดถึงเช่นกันค่ะ กะที่บอกค่ะ ที่หายไปไม่ใช่เลย กลับมาทำงานหลัก กลับมาทำงานหลักแบบเต็มตัวเนาะค่ะเนาะ พอเต็มตัวแล้วก็จะแบบว่า มันบ่ค่อยมีเวลาค่ะ เหนื่อยเด้อล่ะค่ะ เหนื่อยก็เลยแบบว่าบ่ได้มีโปรเจกต์ มันไม่ได้แบบ คือเมื่อก่อนจะแบ่งออกเป็นสองพาร์ท คือพาร์ทหนึ่งคิดในส่วนของศิลปิน แล้วก็พาร์ทหนึ่งก็คิดงานหลักเนาะค่ะเนาะ มันก็จะแบบไหลไปเรื่อยๆ บัดนี้พอมันมาเฮ็ดงานแบบงานหลักเลย แล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่ามีเวลา 1 อาทิตย์เตรียมงานเพื่ออัดรายการจังซี้นะคะ มันก็จะแบบมุนๆ หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะ วันนี้น้องปิยฉัตรไลฟ์สด แม่นแล้วค่ะ ทุกคนไปให้กำลังใจน้องนำเด้อค่ะ ขอเพลงนะคะ การไลฟ์สดร้องเพลงของน้องก็เท่ากับว่าน้องได้ฝึกตัวเองนำนะคะ น้องได้ฝึกตัวเองด้วย แต่บางทีมันก็จะมีแบบว่า เฮ้ย ทำไมไม่เห็นเขาไปคุยกับน้องในไลฟ์เลย บางทีก็บ่ทันค่ะ บ่ทัน คือจั่งว่า work from home ลางเทื่อก็นอนเลย <laughs> น้องไลฟ์ 2 ทุ่ม ตื่นขึ้นมากะ 3 ทุ่มแล้วซี้ก็มีค่ะ ลางเทื่อก็ติดซีรีส์ ช่วงนี้ติดผู้บ่าวเกาหลีนะคะ ก็เลยแบบว่ามันอาจจะขาดหายช่วงไปสักนิดนึง ก็ต้องฝากสองหล่าไว้กับ FC นะคะ ยังมีรายการพี่รักนักร้องอีกไหมคะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังบ่มีนะคะ เพราะตอนนี้เฮาต้องให้ความสำคัญกับรายการลูกทุ่งไอดอล ซีซั่นลูกทุ่งไอดอล เพลงลูกทุ่งอินดี้นะคะ เฮาก็ยังให้ความสำคัญกับตรงนี้อยู่ ครอบครัวปิยะเขตบ่แม่นแต่สองหล่า แต่รวมกับสามแอดนำ โอ้ แม่นบ่ค่ะ เฮาก็เป็นแค่คนเบื้องหลังค่ะ คนเบื้องหลังที่แบบว่า มื้อหนึ่งเฮา เมื่อก่อนเฟซบุ๊กปอยปิดเป็นแบบโคลส เป็นแบบเฉพาะเพื่อนจริงๆ เป็นเพื่อนเลยอะค่ะ จะมีเพื่อนหน่อยมาก แต่พอแบบได้ลองมาเฮ็ดอันนี้ เฮาก็เลยลองเปิดโอกาสได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆ บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลยเห็นหน้าพวกเขามากขึ้นแค่นั้นเอง แต่จริงๆ เฮามีความสุขกับการอยู่หลังกล้องมากกว่า แอดปอยน่ารักค่ะคิดบวกเสมอแต่เมื่อเช้าไม่ได้บวกแบบนี้นะคะเมื่อเช้านี้พร้อมบวก <laughs> เมื่อเช้าพร้อมบวกแห้ง เป็นกำลังใจให้แอดทั้งสามกับน้องๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมแหละค่ะแต่ว่าบทบาทมันอาจจะลดน้อยลงเนื่องจากบ่มีงานนั่นแหละค่ะบ่มีงานแล้วก็ ทุกคนต้องกลับมาทำหน้าที่คือเหมือนที่ปอยอธิบายไปเมื่อเช้าแล้วค่ะว่าหน้าที่หลักของเราคือผลิตรายการโทรทัศน์แต่เราขอทำเฮาขอเฮ็ดไหมคะ ทุกคนเงินเดือนซ้ำเก่า เงินเดือนซ้ำเก่าแต่ว่างานหนักขึ้น2 เท่า <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะอย่าว่าหนูเด้อหนูสิเมื่อยเด้มันสิเบิดแฮงเด้ค่ะเพราะมันเบิดแฮงแล้วมันก็สิบ่ได้เฮ็ด นะคะเพราะเฮาเบิดแฮงแล้วเฮาแบบ ถือติติ่งจากข้อมูลที่มันบ่เป็นจริงหลายๆนี่เฮาเมื่อยค่ะมันเมื่อยแฮง อย่างที่บอกค่ะเฮาสามคนนี่สลอเฮ็ดเด้อค่ะสลอเฮ็ดในทีมบางที่เพิ่นก็ว่าแบบบ่เมื่อยติ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ในเมื่อมันขึ้นมาแล้วแม่นบ่คะเฮาก็ต้องไปต่อ <laughs> ไปต่อแบบเมื่อยๆ ต้องบอกว่าใจล้วนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใจล้วนๆเลย งานหลักก็เฮ็ดคือเก่า งานที่ขอเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จ เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะหาคนอื่นมาดูแลสองคนแทนแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเขาก็ขอเฮ็ดเอง พอขอเฮ็ดเองแล้วเพิ่นก็สิบอกว่า อย่ามาจ่มเมื่อยทีหลังเด้ออย่างซี้เพิ่นก็บอกอยู่แต่เขาก็ มันนามันโหนกมันกะโหลกมันเบ้า <laughs> โอเคเขาก็เฮ็ดเขาก็บืนเฮ็ดมาจนฮอดมื้อนี้ล่ะค่ะ แอดอย่าปล่อยมือน้องๆนะคะอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือช่วงนี้ต้องปล่อยนะคะช่วงนี้ต้องปล่อยเพราะว่าโควิดอาจจะต้องปล่อยมือช่วงนี้สักหน่อยนึงนะคะเนาะ Social Distancing เป็นกำลังใจให้เสมอ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาเพิ่นขึ้นมาแล้วเอาคือเงียบแล้วมันมาหยอกกับ FC อีกแล้วติ ให้เอกสารก่อนเนาะเดี๋ยวแอดพิมพ์ให้เอกสารก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิมาหยอกแอดเก๋สั่งข้าวให้กินแน่นะ
จ๋า กินอย่างก็
กินยังแพงๆจาก20
ประเด็นอะ
บาทเอาเพิ่มจาก10 บาทเป็น20 บาท
ตรงนี้แหละตลาดเล่าแหละตลาด
ตลาดลาวรองาน meeting ค่ะแอด meeting ไหนคะ meeting เปียเขตหรือว่า meeting เฮา meeting เฮานี่ต้องหานะคะ แอดปอยน่ารักที่สุดแบบเฮ้ยมีแห้งขิงแล้ววิ่งเห็นงานหันขนาดเลยวันนี้ <laughs> ยอดแบบนี้นะคะ FC ถึงทางทั้งสามแอด คิดถึงแอดทั้งสามขอบคุณแม่จอยค่ะคุณพิมพ์ไปไหนคะอ๋อ คุณทยานีค่ะถามว่าคุณพิมพ์ไปไหนคะ
ทำงานค่ะ
โอ้ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงไหมคะว่าทำงานค่ะ
ทำงานค่ะคุณพยานี
ตาแบบนี้นะทำงานค่ะสิเลยบี อีหลีพิมพ์ให้ตังสีใส่เลย ทุกคนรำคาญแมสบ่คะรำคาญเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าเขาก็ต้องใส่แมสเข้าไปนะคะเพราะว่าเขาอยู่กันตอนนี้4 คน รักมากๆเลยแอดอยู่ด้วยกันตลอดไปจ้ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ แต่มาลังเทือเข้าก็อาจจะลดบทบาทหน้ากล้องลงหน่อยนึงค่ะให้ทุกคนโฟกัสที่น้องหล่าสองคนถ้ามีโอกาสในช่องทางส่วนตัวเช่นแบบนี้เขาก็จะมาแต่ว่าที่เป็นช่องทางที่มันเป็นแบบของน้องค่ะต้องให้พื้นที่น้อง 100% เลยไม่ได้หายไปไหนยังทำเหมือนเดิมเบอร์โทรศัพท์ที่ยังเป็นติดต่องานก็ยังเป็นเบอร์พวกเฮาอยู่นะคะอ๋อพิมพ์แอดบีบอกว่า <laughs> ขยันดีค่ะวสัน <laughs> แต่เสียงหัวน่ะฉันหัวเองเด้ ฉันหัวอุ้ยอุ้ยพิมพ์เขาได้ใส่เพชรเขาได้ใส่เพชร
อุ้ย
เฮ้ยเขาได้ใส่เพชร
เดินโชว์
พิมพ์ มาเดิน
เดินอะไรนะ
พิมพ์มาเดินแบบโชว์แม่
ไปค่ะแม่ไปค่ะ
แม่จอยให้สร้อยเพชร 2 เส้น
ปูทนค่ะ
เอาสร้อยเหม็นทิ้งไปก่อนเอาสร้อยเหม็นทิ้งไปมาเอาสร้อยเพชร เอาสร้อยเหม็น
ทำอะไรกัน
เดินเดินเดินแบบโชว์พูดเธอหนึ่งรอบใส่สร้อยเพชรแล้วพูด ใส่สร้อยเพชรแล้วพูดเทิน
เห็นไหมคะเพชร เพชรนะคะเพชรเพชรโอเคโอเค
เพชรเอ้ยขอบคุณขอบคุณสำหรับสร้อยเพชรค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ได้กินน้ำมะฮุงแล้วพี่ ขอบคุณค่ะ สามแอดอยู่กับสองล่าแล้วมีความสุขค่ะลังเถื่อกับสุขลังเถื่อกับเมื่อยลังเถื่อกับมวนค่ะ ก็มีทุกรสชาติทุกรูปแบบแหละค่ะเนาะ แต่ยังคงจากอุ้ยชาไทยชาไทยขอบคุณค่ะขอบคุณชาไทยค่ะอุ้ยมีนา คอบ่แห้งแล้วได้กินชาไทย <laughs> ก็ทุเรียนทุเรียนไม่หรอกขอบคุณกับทุเรียนแต่ทุเรียนอีกแล้วพิมพ์เดี๋ยวฉันจะเก็บรวบของฝากไว้ให้เด้อ
โอเค
อ๋อสำหรับข้าวได้เลยค่ะทุกคน
อยากกินมะม่วงกวนจังเลย
อยากกินมะม่วงกวนอะไรมะม่วงกวนอะไรก่อน number one สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะทุกคนถ้าไม่ได้หายไปไหนเนาะค่ะเนาะมื้อใดที่เฮาเลิกดูแลปิยเขตเดี๋ยวเฮาจะเป็นคนบอกเอง อย่าทิ้งลูกสาวแม่ ไม่ทิ้งค่ะตอนเนี้ยคือเฮาจะเป็นคนบอกเองแต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่า ดูห่างๆกันไปช่วงที่แบบว่าทุกคนเห็นแบบเฮาหัวมวนกันเนี่ยไปละช่วงนั้นเฮาได้เฮ็ดงานนำกันเฮาได้อยู่นำกันได้อยู่ใกล้กันแบบเนี้ยค่ะแต่ถ้าหายไปก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนแล้วค่ะนอกก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับคนสองคน แอดอยากเห็นวิวข้างๆค่ะวิวข้างๆวิวข้างๆเหรอคะเหงาเลยค่ะมีแต่คนป่วยคนหนึ่งที่มาเฮ็ดงาน <laughs> มีชายหนุ่มป่วยหนึ่งคนที่มาทำงาน
ขนาดยกแขน
แล้วทำไมผมไม่เห็นแขนตัวเองอ่ะ
เห็น
อ๋อ
ยกแขนยกไม่ไหว
ยกแขนยกไม่ไหวนี่ค่ะ วันนี้มาออฟฟิศ4 คนนะคะจริงๆเพิ่นให้ work from home แหละค่ะอุ้ยหมวกบอกคะ หมวกนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างเปื่อยมากหมวกเปื่อยเลยล่ะไม่ได้เปื่อยธรรมดาคือเปื่อยเปื่อยส่งต่อให้ใครไม่ได้ <laughs> คิดถึงผู้บ่าวไอดอล โอ้ นี่แหละค่ะแม่จอย จะว่าสงสารไปแต่อีโตนเด็กน้อยที่มาแข่งซีซั่นนี้บอกอะสงสารเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแบบงดออกอากาศด้วย แล้วก็หายหน้าหายตาเลยนะคะ คุณกิตนั่นแหละหายไปไหน คุณกิตไม่มาหาเราเลย ไห้ก็น่า คุณกิตบ่มาไห้ก็น่า ช่วงนี้ก็จะงดออกอากาศอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะงดออกอากาศอีกนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเทปออกอากาศส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันก็ยัง
อาทิตย์หน้าออกพิเศษ
แล้วอาทิตย์หน้าใช่ไหม อาทิตย์หน้าค่ะ วันเสาร์หน้านะคะแม่จอย มันจะมีเทปพิเศษที่เราจัดมา เป็นของซีซั่นไหนคะ ของซีซั่น 3 เนาะ เอ้ย ซีซั่นนี้แหละ ซีซั่นลูกทุ่งอินดี้ จะเป็นเทปพิเศษรวมยำค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่า เวลาเราอัดรายการลูกทุ่งไอดอลอะค่ะ มันจะมีคนประมาณ 200 กว่าคนที่อยู่ในสตูดิโอ แต่ตอนเนี้ยทางกฎของสำนักงานเขตของ กทม. ที่ควบคุมโรคติดต่อ เพิ่นให้อัดรายการได้แค่ 20 คน <laughs> จังใดจึงว่าทีมงานจาก 200 คนเหลือ 20 คนได้ทุกคน เฮ็ดจังใด มันก็เลยอัดไม่ได้ พออัดไม่ได้ มันก็เลยจำเป็นที่เราต้องแบบว่า เราต้องหาเทปมาออกอากาศ เพื่อที่จะให้แบบช่วงเวลาของเวลารายการมันยังต่อไปได้นะคะเนาะ ส่งอีโตนเด็กน้อยอยู่ อีน้อย อีนี่น้อย เอ้ย บักน้อยๆ ก็พากันอยากแข่งรายการค่ะ 131 คน สวัสดีค่ะ ทุเรียนหมอนทองหรือก้านยาว <laughs> กินได้หมดเลยค่ะ จริงๆ คันกินเปลือกทุเรียนได้ พวกหนูว่ากินเปลือกทุเรียนละค่ะ <laughs> รัก รักค่ะ รักพวกหนูปะคะ รักคือกันค่ะ รักทุกคนละค่ะ อย่างน้อยเชื่อเสมอว่าเป็นคนโชคดีได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้เจองานที่ตัวเองรัก ได้เจองานตรงสายที่ตัวเองเรียนมา มันก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างปนกันไป แต่ว่าเฮาก็ยังถือว่าเฮาโชคดีกว่าหลายๆ คนนะคะ โชคดีกว่าหลายๆ คนเลยที่แบบ บางคนอาจจะยังไม่เจอความสุขของตัวเองด้วยซ้ำ เราเจอแล้ว แต่แค่มันบ่มีไผสมบูรณ์แบบ 100% หรอกค่ะ ทุกข์สุขมันก็มีปนกันไป ทำงานก่อนนะคะแอด โอ้ย ทำงานสู้ๆ ค่ะพี่ยา สู้ๆ นะคะ เดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจคนสาวน้อยไลฟ์สดนะคะ รู้สึกโชคดีที่ได้รู้จักสามแอด โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นความโชคดีของกันและกันนะคะ ใครเจอเฮาก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อุ๊ย อมยิ้ม อมยิ้มมาแล้ว พิมพ์อมยิ้มมา <laughs> อมยิ้มมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับอมยิ้ม อุ้ย เลิศ ทุกคน ทุกคนใจดีแฮง อุ้ย บุญพาวาสนา คุณพากันถืกเลขเด้อค่ะเด้อ งวดนี้เด้อ เว้ย แบตกะสิเบิดแล้วค่ะบ่ต้องชาร์จค่ะปล่อยให้เบิดไปเลย <laughs> บ่ต้องชาร์จแบตปล่อยให้เบิดไปเลยค่ะทุกคน ชอบความคิดแบบแอดจังค่ะ คิดค่ะ แต่ว่าความสำคัญที่เฮาเข้าก็คือได้แหละ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดได้มากหน่อยเท่าใดแต่อยังน้อยกะ ว่าดีกว่าบ่เฮ็ดเลยนะคะเนาะงานดีแล้วทีมดียิ่งโชคดีค่ะ ใช่ค่ะปอยโชคดีที่มีทีมที่ดี ทีมปอยน่ารักมาก ทีมน่ารักจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทีมคอย support ตลอด เวลาเฮาล้มเวลาเฮาผิด เวลาเฮาพลาดหยังทีมบ่เคยว่าหยังเลยค่ะ ทีมก็มีแต่ว่ากินข้าวไปกินข้าว ทีมเห็นแบบบางทีมันเฮ็ดงานแล้วมันเหลือใจมันไห้จังซี้ค่ะ ทีมบ่เคยแบบ น้องๆในทีมบ่เคยมีแบบ คำถามหรือว่าสงสัยอีหยังในเฮาเลย ขอสะเถาะเสียงหัวแอดนะ <laughs> เพราะว่าบ่ขายเฮาบ่ขายเด้อเสียงหัวเฮาน่ะ เอาอีหลีเมื่อวานนี่อัดคลิปหัวน่ะย้อนว่ามีคนส่งมาอีหลีเด้อค่ะเพิ่นส่งไลน์มาขอให้เฮาส่งเสียงหัวให้แหมเฮาก็เลยไปนั่งฟังเนาะเออเฮาก็หัวเสียงดังอุ้ยแม่จอยส่งทุเรียนแม่จอยส่งทุเรียนมาอีกแล้วแม่จอยเก็บไว้ส่งให้น้องลา <laughs> เดี๋ยวส่งให้หนูส่งให้น้องลา แต่ถ้าส่งให้หนูก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยกุหลาบกุหลาบกุหลาบ <laughs> ดีใจได้ของคนติดตามน้องปิยฉัตรเยอะขึ้นมากจากเป็น 8.9 หมื่นอ๋อค่ะ ด้วยความเป็นตัวน้องล่ะค่ะ คนก็ติดตามนะคะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม โอ้ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณตัวน้องด้วยนะคะ ขอบคุณตัวน้องเองนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดูแลได้ถึงเมื่อไหร่ เพราะอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าเฮาก็มีงานประจำของเฮาที่เฮาต้องเฮ็ดนำในระหว่างที่ไม่มีงานจ้างบ่มีหยังซี้นะคะน้องๆก็ดูแลตัวเองแล้วก็ต้องฝากน้องๆไว้กับ FC ผู้น่ารักนะคะ ลุ้นแสนลุ้นแสนแตกอยู่ค่ะ <laughs> ลุ้นบอกค่ะผู้ติดตาม100,000คนเนาะไปเรื่อยๆค่ะนึกว่าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนก็จะเห็นถึงความน่ารักของเขาด้วยความเป็นธรรมชาติของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องเติบโตเนาะค่ะแอดใช่ใช่ค่ะ มันก็ต้องเติบโตขยับขยายกันไป มื้อหนึ่งไผสิฮู้ลางเทื่อแอดพิมพ์มีลูกมีผัวแต่งงานไปอยู่ซาอุดิอาระเบียสิเฮ็ดจังไดคะทุกคนแอดปีก <laughs> ถูกต้องแล้ว <laughs> พี่หมอว่าถูกต้องแล้วลางเทื่อมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องออกเหย้าออกเรือนเนาะมีลูกมีผัวเฮาเทื่อเฮาก็อาจต้องแบบว่าไปดูแลลูกผัวเฮา <laughs> ถ้าถามว่ามื้อนี้เดี๋ยวหาก่อน หาก่อนนะทุกคนเฮาต้องหาก่อน เวลาเครียดๆพอได้มีแฮงเสียงหัวแอดก็เศร้าเครียดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถ่ายแอดพิมพ์หน่อยนึง ค่ะอุ้ยพิมพ์คนหัวขวนเฮามีลูกมีผัวพะนะ <laughs> เป็นยังคะ
ตลกค่ะทุกคนเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องมันบ่เป็นเรื่องตลกทุกคนเรื่องการมีลูกมีผัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาต้องเครียด <laughs> มันเป็นเรื่องที่เขาต้องจริงจังอุ้ยอุ้ยหัวใจขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจสำหรับหัวใจนะคะ มื้อใดที่เฮาบ่ได้ดูแลปิยเขตแสดงว่ามื้อนั้นเฮามีลูกมีผัว <laughs> เฮามีลูกมีผัวเป็นของตัวเองนะคะทุกคนความสำคัญของสองหล่าถ้าเทียบกับสองหล่ากับ ว่าที่ผัวเฮาเฮาก็ต้องสนใจ ผัวเฮา <laughs> นี่ตัวลูกผัวไอ้พิมพ์เอา พิมพ์ เขาว่าอีตัวลูกผัวเธอว่าซั่น
เอา
<laughs> ได้ยินเอาบ่ทุกคนได้ยินเอาบ่เอา ต้องบอกว่าเขาโชคดีได้ค่ะ เออบ่ต้องเมื่อยเว้าเพราะว่าไอ้พิมพ์สิเว้าให้เอง <laughs> บ่ต้องเมื่อยเว้าบ่ต้องเมื่อยอย่างเลยแล้วเว้าให้เบิร์ดแล้วคือให้เบิร์ดพร้อม นะคะ ทุกคนน่าจะยาวแม่นค่ะอย่าเถอะค่ะอย่าจุดประเด็นนั้นขึ้นมา <laughs> อย่าจุดประเด็นไอ้พิมพ์ขึ้นมาเนาะ ไม่มีได้ไหมคะเอาพิมพ์เพิ่นบอกว่าเขาบ่มีลูกมีผัวได้บ่ <laughs> แอดพิมพ์บอกว่าได้ค่ะมันต้องมี
แม่อยากเลี้ยงร้านเราค่ะ
บ่ต้องเอาดอกข่าวว่าสั่น <laughs> ทุกคนแอดพิมพ์น่ะเขามึงตาใส่บอกว่าบ่ได้ คนเฮามันเกิดมาแล้วเธอดิมันต้องมีให้ฮู้คันฮู้แล้วบ่ดีกะค่อยไปมีอันใหม่ <laughs> แต่ตอนเนี้ยให้มันมีซะก่อนนะทุกคน ทุกคนโอ้โหทุกคนคือเว้าบาปแท้บ่ต้องมีดอกขาลูกผัวพะนะ <laughs> ทุกคนทุกคนทำแบบนี้ไม่ได้ เอาเก๋บ่สั่งเข่าติ
กินอะไรแม่20 บาทไม่มี
พิมพ์พิมพ์กินอะไรพิมพ์สั่งเลยเดี๋ยวแม่เลี้ยงแบบกินอาหารแพงๆสัก20 บาทสิ
แม่บอกว่าแม่จะเลี้ยงแพง20 บาท
เออ20 บาทแม่ขายของได้บ่ต้องเก็บละเงินน่ะ ซื้อกินให้มันเบิด ทุกคนอีหลีเด้เดี๋ยวจะเอาของมาขายทุกคนต้องอุดหนุนซอยเด้อไอ้ปล่อยต้องใส่เงินเด้ ต้องใส่เงินเดี๋ยวพอสิเฮ็ดโกดังอยู่สวน
แอดพี่แบบเอามาขายที่บ้าน
ไอ้เรื่องก็จะขาย <laughs> เขาสิขายของด้วยค่ะเนาะนอกจากเงินเดือนที่เขาได้รับแล้วเขาก็อยากมีรายได้เสริม เพราะว่ามันบ่พอเขาต้องเก็บไปเลี้ยง เลี้ยงผาเลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะบ่ได้เลี้ยงผู้ใดดอก คงอีกนานเนื้อคู่แอดพิมพ์ ยังไม่มาจาก มาจากซาอุดิอาระเบียไม่ได้พิมพ์เพิ่นว่าอดเอา
ไม่ได้ เป็นโควิด
เออเพิ่นบอกว่าอดเอา อย่าเก็บดอกเงินหันบ่เก็บเศร้าเศร้าเก็บค่ะ เงินมันมีกัดถุงส่งอะค่ะ มันกัดถุงส่งมันกัดขาเขาต้องจกออกเขาต้องจกออก พอช่วงนี้ปล่อยขี้ทีตัวขี้ที่ขี้ที สิซื้อหยังกะโอ้ยบอย่านว่าอั่นโควิดมันอยู่โดนเดี๋ยวเพิ่นสิลดเงินเดือน <laughs> ถ้าเพิ่นสิลดเงินเดือนเขาลดเงินเดือนเขาสิลำบากเขาต้องวางแผนไว้ก่อนเลยค่ะเขาต้องใส่อดออมไปก่อนแล้วมื้อนี้ขายของได้ก็สิเลี้ยงข้าวน้องๆจัก20 บาท
เดี๋ยวเลย
กินอะไรแพงๆสัก20 บาท
ได้
เออ
เมื่อไหร่จะสิ้นเดือนเนี่ย
โอ้ยเพิ่งวันที่12ไหม <laughs> เพิ่งวันที่12หาถามแล้วว่าเมื่อใดเงินเดือนสิออก อยู่สวยๆให้คนถามดีกว่าจ้าประสันเว้ยจะถามได้ ถ้าย้อนกลับไป ขอไม่มีเอา นี่เห็นป่ะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าพ่อแม่แม่ได้เข้าไปแล้ว แม่ก็บอกว่าแม่อยากออก <laughs> พ่อมงหนูยังไม่ได้เข้าก็อยากเข้าแม่ลองจักเถื่อเบิง ก็จังสุภาษิตที่ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา <laughs> บ่มีหรอกค่ะ ยังบ่มียังบ่มี ช่วงนี้เลี้ยงเจ้าของยังบ่ทันได้อยู่ค่ะ ถ้าเลี้ยงเจ้าของได้พุ่นล่ะค่ะเนาะ โอ้ผู้ใดทักเข้ามาเนาะ ทุกคนบางคนทักไลน์แอดปอยมานี่บ่ตอบนี่อย่าสงสัยเด้อค่ะ เพราะว่า
ใช่ว่าทีมงานทักไปไม่ตอบเลยครับ
มาจากโอ้ฮัลโหลก็ตอบอยู่มันหลายทุกคนมันหลายไหม นี่เอาง่ายๆเอาสิให้เบิ่ง หาก็เคลียร์ไปบางหันนี่ผ่านไปบ่หอดอุ้ยเห็นรูปหน้าจอปะคะ <laughs> รูปหน้าจอปะนี่หาก็เคลียร์ไปบางหันนี่ขึ้นมาอีกแล้ว188ข้อความเพิ่นว่า นั่นเธอก็ต้องเธอตื่นขึ้นมากับพันข้อความก็มีค่ะ แอดบอเปิดที เดอร์แอดพินเอียงก็เนาะก็อยากเข้าอยู่เด้ค่ะ แต่ยังบ่ได้ออกค่ะ <laughs> แม่นบ่คะอยู่สวยๆให้คนถามโอ้ยเขาถามหลายเลยเด้ค่ะ อีพ่อกับอีแม่ล่ะ ตอนเรียนก็บอกว่าอย่าฟ้าวมีเขามหาลัยก็บอกว่าอย่าฟ้าวมีเฮียนให้จบก่อนพอเฮียนจบก่อนบัดนี้เฒ่าตัวบัดนี้เฒ่าแล้วถามว่าตอนนี้อายุ38 39ถามว่าคือยังบ่มีวุ่นนะคือยังบ่แต่งงานวุ่นนะอยากย้อนกลับไปเด้ อยากย้อนกลับไปเด้สิแต่งแต่อายุ18พุ่นนะ <laughs> เฮ้ยสิแต่งแต่อายุ18เลย คิดฮอดเสียงหัว เนี่ย ทุกคนทุกคนอย่าโฟกัสเสียงหัวเด้ฉันเฮาสิเขิน <laughs> เฮาสิเขินเฮาสิเขินสิหัวเด้ทุกคน แต่มันก็เขินบ่ได้ดอก มันเป็นจังซี่แม่ค่ะ เคยหัวจนเราเจ็บคอบ่ มีเป็น หัวจนเจ็บคอเป็นเด้ทุกคน ทุกคนเห็นกระเป๋าใบนี้บ่ทุกคนเห็นบ่นี่ ใบนี้ กระเป๋าใบนี้มีไว้ในกระเป๋าตลอดเลยเด้ทุกคน อันนี้เป็นกระเป๋าเงินที่ว่าเป็นกระเป๋าเฮ็ดบุญ เขาจะแยกออกจากเงินที่เขาใส่ส่วนตัว นี่จะเป็นกระเป๋าเงินเดือนค่ะ ที่เขาเอามาแล้วเนาะเวลาเขาอยากเฮ็ดบุญยอดเขาก็จะเอากระเป๋าใบนี้แหละ มันเป็นเงินบริสุทธิ์ที่เราได้มา แล้ว คิดถึงเสียงหัวเราะมากเลยอุ้ยแม่นปะคะน่าสินั่งหัวให้ฟังมาทุกคนสิหัวให้ฟังเบิดเอาบ่สั่งข้าวอีหลีติพิมพ์กินหยังสิได้เมื่อบ้านไว้
เฮ้ยพี่ปอยไปร้านไก่พี่ไก่ทำไม
กิน
ทำไมไม่กักตัว
เฮียบอกว่าไม่ต้อง
เราจะตุยกันทั้งหมดนี้เลยนะ
เออก็ตุยพร้อมกัน ถ้าฉันตุยเธอก็ตุยบอกเลย ยืนสวยๆให้คนมอง ยืนสวยๆให้คนมอง ข้าม แม่ลืมคำว่าข้าม <laughs> แม่ลืมพิมพ์คำว่าข้าม เหมือนกันเลยค่ะแอดแยกแบบนี้เหมือนกับเงินเฮบูนอค่ะนอที่ได้สบายใจ ฟังสอดแจ้งก็ได้จ้าบื้ยบ่ได้ค่ะเขาต้องพักเบรกเลยค่ะ ทุกคนต้องไปฟังเปียชัดร้องเพลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปฟังเพลงมวนๆก่อนที่จะฟังเพลงมวนๆแล้วฟังเพลงจากพวกเขาก่อนนะคะ มวลของปิยฉัตรนี่กับเขตนี่แปลว่าไพเราะแต่มวลของเฮานี่คือมวลแปลว่า บ่สนโลกนะบ่สนความไพเราะนะคะ เอา inner อย่างเดียว inner ปิยฉัตรกับเขตอาจสิบ่ซ้ำเฮานะคะ แต่เสียงร้องนี่เฮาบ่ว่า
เก๋
คะ
เก๋
ยาแบตเบิดแล้วพะนะ <laughs>
พี่อยากรู้ว่า
สวยๆแบบนี้หาเมื่อไหร่ก็ได้จ้ะแม่นค่ะแม่จอย60ก็ยังหาได้ค่ะแม่
ฮะ อ๋อมีเป็นฝากส่งให้ไหมเป็นไฟล์
ถ้าเรามีเงิน <laughs> ถ้าเรามีเงิน
ชื่อ
โอ้ยผมยาวๆแล้ว
เจดเจด เจษฎากร
โอ้ยอย่า
ที่ลำดับสุดท้ายใช่ไหม
เพิ่งถามถึงงานเลยค่ะ ถามว่าโควิดเศร้าตอนใดก่อน โควิดหายเมื่อไหร่ก่อนวันนี้ตายตั้ง
มันอยู่
32คนนะคะทุกคน
เอ็มเป๊ะ
เป็นตาย่านแท้
ทวิตหมายเลข5
พร้อมอัดคลิปค่ะ
เจษฎากรลอยหาเหรอ
พร้อมอัดใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะอัดเลย
21 นักศึกษา
แล้วพอร์ตอะ
คอร์ส
พอร์ตเก้าอี้เบอร์ 1เป๊ะ
โอ้ยหัวไหลมวนไหล
พอร์ต
มี
มาพอมู
พี่มีบอกแบบ
นั่งอยู่ห้องผู้เดียวแบบโอ้ยอาทิตย์หนึ่งเหงาเนาะมันเหงาเหงาเลยค่ะทุกคน
เก้าอี้ 100ไหมไม่มีใช่ไหม
มี
เบิ่งซีรีส์กับพ่อสำนันล่ะ
แต่
นะ
ท่านได้เว้าแล้วก็ไข่แน่
คอร์สแป๊บนึง
เบอร์40
40
เซฟไฟทับอะไร
คอร์สอายุ19
เราจะโสดไปพร้อมกันค่ะแอดอุ้ยเดี๋ยวมาโสดพร้อมกันค่ะนี่ปากันไปมือกันไปเลย <laughs> ไปมือกันไปเลย เขาจะบ่สมาสามัคคีกันเรื่องนี้ได้ค่ะ เขาจะบ่สามัคคีกัน แอดได้ฉีดวัคซีนยังคะ ไม่ค่ะ
อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง <laughs> อายุไม่ถึงเขาว่าอายุไม่ถึงเขาไม่ให้ฉีด ใช่เหรอ ไม่ฉีดเลยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรบ่ฉีดเลย ฟังเสียงหัวแอดรอไปก่อนเนาะค่ะแม่นค่ะฟังเสียงหัวเฮาไปก่อนบ่ต้องฟังเพลงจากเฮาดอกมันสิยาก <laughs> มันสิยากสุผู้สุคน
ไม่ฉันว่าเขา save ไฟล์ค่ะพี่
อะไร
เนี่ย คือไฟล์
ทุกคนแป๊บนึงนะ
ที่คือ ในหน้าไฟล์อ่ะในชื่อไฟล์มันเขียนที่8กุมภาใช่ไหม export แต่ข้างในอ่ะมันเป็นไส้ของ8มีนา
ในอีเมลไม่มีเหรอ
แสดงว่าเขาทำแบบ
เดี๋ยวพี่ลองดูในอีเมลทุกคนแป๊บนึงนะคะทุกคนมองกันไปก่อนเด้อ
ว่ามันขาดแค่อันเดียวขาดแค่ export
แต่
นี่ว่าสิว่าเขาออฟฟิศได้นี่
นั่น แต่
ป้าไปฉีดวัคซีนมาเมื่อคืนแม่นบอกคะมีอาการข้างเคียงอะไรไหมคะ มีบอกคะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวช่วยดู
โอ้ แต่ปล่อยนี่ บ่ฉีดวัคซีนเลยค่ะไข้หวัดใหญ่กับบ่ฉีด
แล้วคือแบบ ทีมแบบ ขออนุญาตพิมพ์เขาไม่ใส่
ไม่ฉีดเลยก็ดูแลตัวเองเอาค่ะสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
อันเนี้ย ไม่ใส่จำนวนเงินอ่ะเข้าใจปะ
เพราะว่าเคยฉีดแล้วว่าจะเป็นอย่างแบบมันป่วยหนักไหมคะ
ไม่เหมือนที่เราทำว่าแบบใส่จำนวนเงินไปเลยอ่ะ
เงินไปเลย
มันป่วยหนักเขาก็เลยบ่ฉีดค่ะยาก็บ่กินนะคะ
เลิศ
บ่กินยาไม่กินยาเลย ไม่กินยาพาราถ้าไม่แบบปวดจริงๆแบบ บ่กินเลย แอดพิมพ์แอดบีไปไหนคะ ให้เบิ้งนะคะทุกคนแอดบีอยู่ห้องค่ะ ส่วนแอด พิมพ์แล้วเริ่มเครียดแล้วเด้เรากลับมาเห็นงานแล้วเราจะเริ่มเครียดแล้วทุกคนเห็นบ่ ทุกคนเบิ่งเล่า เบิ่งเล่า อันหูฟังที่แขวนอยู่กับไม้แคนพาน่ะบ่ได้ไว้เฮ็ดงานเลยค่ะเอาไปเบิ่งซีรีส์เกาหลี <laughs> แล้วแขวนไว้กับไม้แคนพา อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ต้องถามคุณพยาบาลถามพี่แดงว่าเป็นยังไงบ้าง การฉีดวัคซีน เราจะไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย การฉีดวัคซีน นี่เบิ่งให้เบิ่งคนงาม พิมพ์โมบอกว่าให้เพิ่มในเมโมด้วยมีค่าจัดแสง 10,000 บาท ส่งไปยัง
เออเขาบอกมือ
โอ้ย อ้าวบอกกู
ส่งไปแล้วส่งเซ็นไปแล้ว
ทุกคนเห็นว่าเราหายเด้
โอ้บอกพี่โอรอพรุ่งนี้
เราหาย คือบอกกูมืออื่นพะนะทุน
ใช้ตัวอื่นจ่ายก่อน
เอายังไงโมบอกแล้วโมลืมแจ้งขอโทษทีนะครับ
งั้นต้องเป็นฉบับใหม่ ค่ะฉบับนั้นส่งเซ็นไปแล้วค่ะส่งไปเลย
เออเอาทุกคนเอาทุกคนซอยเนี่ยช่วยด้วย <laughs> ช่วยฉันด้วย ฉันเมานะ ฉันเมาแล้วแล้วก็เถียงฉันเห็นมาทุกคน <laughs> ฉีดดีกว่าค่ะเราติดเชื้อจะลดอาการรุนแรงอ๋อเหรอคะเหรอคะ
ไม่มีเหรอเห็นว่า
อันนี้อาจจะเป็นโรคระบาดนะไม่แดงเนาะอาจจะต้องฉีดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะลองให้คนที่แบบว่า มีภาวะเสี่ยงหลายกว่าเฮาให้เพิ่นฉีดก่อนนะคะเนาะ และถึงวันหนึ่งอาจจะต้องฉีด ค่ะนี่เห็นไหมได้รับการ confirm แล้วว่าถูกต้องในสิ่งที่เราคิดถูกต้องแล้ว พ่อปล่อยก็ได้ค่ะบ้านปล่อยนี้ได้ลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์ฉีดวัคซีนได้ผู้เดียวก็คือพ่อ ฉีดครบ2 เข็มไม่มีผลข้างเคียงอะไรโอ้ดีจังเลยค่ะบางคนเพิ่นก็มีผลข้างเคียงกันแล้วแต่ร่างกายของเฮานะคะเนาะ
มันบันทึกเทปวันที่28 กุมภา
62เหรอ
ใช่62
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตรงไปซอยแอดบีเคลียร์พิมพ์เคลียร์เอกสารก่อนแป๊บนึงนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเลยแล้วก็เดี๋ยวใครที่ซื้อ
62 นี่มันสองพันอะไรอ่ะ
2019
ของปอยแล้ว
9
ใช่
ไปใส่ตลาดโชว์ก่อนส่งของให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวปอยจะถ่ายรูปส่งไปให้นะคะก็ แม่ค้าใจดีแห้งก็คือถ้าดูของแล้วไม่ชอบถ้าบ่ชอบนะคะ บอกปอยได้เลยส่งของคืนปอยได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นของมือสองปอยกับเกรงใจเนาะบางคนที่แบบคุณภาพ 95% ของเขาเพิ่นอาจจะคิดว่าแบบเว้ยนี่มันแค่แบบเท่าใดเองถ้าดูแล้วไม่ชอบส่งคืนปอยได้เลยไม่โกรธสักนิดเลย จะโกรธถ้าทุกคนเอาไปแล้วไม่ชอบถ้าทุกคนชอบแล้วกะ ใส่ให้กันดูบ้างนะคะมาปั่นกันแน่เนาะแต่ถ้ามีปัญหารองเท้ามีปัญหาอะไรส่งหาปอยได้เลยนะคะยินดีเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นวันนี้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวเฮา3คนกลับมาอีกเทื่อนึงนะคะเดี๋ยวจะกลับมาทักทายทุกคนสำหรับคำถามข้อสงสัยวันนี้ปอยก็ตอบไปหมดแล้วแล้วก็เฮาก็จะบอกกลับมาเว้าประเด็นนี้กันอีกครั้งนะคะเขาจะไม่พูดเนาะ เราจะรักกันคือเก่าไม่ว่าคนที่จะเข้าใจผิดหรือว่าคนที่จะเข้าใจถูกยังไงกะ